ได้ข่าวว่าตกอับเหรอ คุณหนูเทวดาได้เวลาลงมาเดินดินซะแล้ว
ปกติเห็นเช็คอินแต่ร้านอาหารแพงๆไม่ใช่หรอ
หมวย เดี๋ยวฝากทำความสะอาดโต๊ะฉันให้หน่อยนะ
โต๊ะส่วนตัวทำไมไม่ทำเองอะ
หนูจะให้บริษัทเลือกของพี่
ฉันว่านิวเยียแอบหัวกับซับเจ้านี้นะคะ
จะให้ฉันเชื่อคำพูดของเธอเหรอ ถ้ายังทำงานแบบเนี้ยจ้างมาเป็นแม่บ้านอ่ะ ยังคิดหนักเลย
พลอย ผู้หญิงคนเมื่อกี้ใครอะลูกค้าเหรอ
ไม่ใช่ค่ะพี่พนักงานใหม่ของบริษัทเราอ่ะ
ฮะตำแหน่งอะไรอะผู้จัดการเหรอแต่งตัวอย่างกับมาซื้อหุ้นที่บริษัท
ก็ทำงานในออฟฟิศนี่แหละเป็นฝ่ายประสานงานอ่ะ
แล้วทำไมเขาต้องแต่งตัวเวอร์ขนาดนั้นด้วยอะ
มันก็เป็นสไตล์การแต่งตัวของเขาแหละที่นี่ไม่ได้มีกฎเรื่องการแต่งตัวซะหน่อย
อืม
ปีใหม่จำเราได้เปล่า
อ๋อ ไอซ์ที่เคยเรียนมหาลัยด้วยกันป่ะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าทำงานที่เดียวกัน
อืม ได้ข่าวว่าตกอับเหรอ คุณหนูเทวดาได้เวลาลงมาเดินดินซะแล้ว
ใช่ค่ะ ฉันก็เป็นอย่างที่เขาว่านั่นแหละ
สมบัติของคุณหญิงพามีแค่ที่ดินนะครับ
ฮะ แล้วพวกเงินสด พวกเครื่องเพชรอะไรแบบนี้ แม่ไม่ได้ทิ้งไว้ให้เลยเหรอคะ
คุณหญิงเขาเก็บเงินสดครับ แล้วก็เป็นเงินที่คุณปีใหม่เอาไปจัดงานหมดแล้ว ผมก็เพิ่งรู้
มีแค่นั้นเหรอ ฉันใช้ไปหมดแล้วนะ ประกันล่ะ แม่ได้ทำไหม
คุณหญิงทำแค่ประกันอุบัติเหตุไว้ครับ
แม่รู้ไหม ตั้งแต่แม่ไม่อยู่อ่ะ ปีใหม่ลำบากมากเลย และนี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิตฉัน สิ่งที่มีเหลืออยู่ ก็แค่โฉนดใบเดียว ตราบใดที่ขายที่ผืนนี้ไม่ได้ ฉันก็ไม่มีทางกลับมารวยได้เลย และนี่คือเหตุผลที่ฉันต้องมาอยู่ตรงนี้
ปีใหม่ได้คุยกับทางโรงงานหรือยัง
โรงงานที่มาเลเซียเหรอคะ นั่นมันหน้าที่เซลล์ไม่ใช่เหรอคะบอส
แล้วคุณทำไม่ได้เหรอผมจ้างคุณมาก็ทำงานให้คุ้มกับค่าจ้างหน่อยสิ
ค่ะ เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ
เสร็จแล้วอ่ะคุณก็ไปจัดการเรื่องสัญญากับคุณพิชิตด้วย
อันนี้มันเป็นงานของไอซ์เขาไม่ใช่เหรอคะบอส
พลอยผมจ้างเขามาจะไม่ให้เขาทำอะไรเลยเหรอ
ได้ค่ะ เดี๋ยวปีใหม่คุยให้เอง
ที่ของคุณปีใหม่ขายยากมาก ถ้าจะขายทั้งแปลงลองลดราคาดูไหมครับ
ร้อยยี่สิบล้านนี่แพงเหรอ ที่เป็นสิบสิบไร่เลยนะ แถมทำเลดีด้วย
ลองลดราคาเหลือร้อยล้านดูไหมครับ
ก็ได้ร้อยล้านก็ร้อยล้าน ไม่มีต่อเพิ่มแล้วนะ แล้วเธอก็หักค่านายหน้าไปได้เลย
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองดูให้ใหม่ แล้วคุณปีใหม่ทำงานเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ ฉันผ่านโปรแล้วแหละ แต่เงินเดือนก็เท่าเดิม
แล้วตอนนี้คุณปีใหม่ลำบากไหมครับ จากที่มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ตอนนี้ต้องมาทำงานเอง เดือนละไม่ถึงสองหมื่น
ทำไงได้ล่ะ ก็ตอนนั้นฉันประมาทเอง คิดว่าจะมีเงินใช้ตลอด
ที่จริงคุณปีใหม่เอาบ้านไปจำนอง แล้วเอาเงินมาใช้ก่อนได้นะครับ ถ้าขายที่ได้เมื่อไหร่ค่อยไปเคลียร์
ฉันไม่อยากใช้ชีวิตบนความเสี่ยงอีกแล้วอ่ะ ถ้าฉันขายที่ไม่ได้ ก็กลายเป็นหนี้ก้อนโตสิ
งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
อุ๊ยคุณหนูปีใหม่ ปกติเห็นเช็คอินแต่ร้านอาหารแพงๆไม่ใช่หรอ แล้วทำไมวันนี้ถึงมานั่งเสมอคนชั้นกลางแบบพวกเราได้ล่ะ
ฉันไม่เคยแบ่งชนชั้นกับใครนะ
จริงสิ เมื่อก่อนเห็นทำตัวไม่ติดดินเลย เป็นไงล่ะ รสชาติความจนอร่อยไหม
มันจะต้องเจอคนแบบนี้เสมอแหละ ถึงแม้ว่าเราไม่เคยไปทำอะไรให้เขา เขาก็จะดูมีความสุขบนความลำบากของเรา เขาโตกันมายังไงนะ ไม่ต้องไปคิดมากนะ อย่าให้ค่าคนพวกนี้เลย
ฉันชินแล้วแหละ เคยเจอคำพูดคนใกล้ตัวที่แรงกว่านี้อีก หมวย เดี๋ยวฝากทำความสะอาดโต๊ะฉันให้หน่อยนะ ฝุ่นเยอะมาก
โต๊ะส่วนตัวทำไมไม่ทำเองอะ อย่าคิดว่าเป็นแม่บ้านแล้วจะใช้ฉันยังไงก็ได้นะรอให้เป็นเจ้าของบริษัทก่อนแล้วค่อยมาใช้
ฉันพูดอะไรผิดเหรอพลอย
เขาก็คงไปได้ยินเรื่องของเธอมาเลยปฏิบัติกับเธอแบบนี้
ฉันไม่เคยดูถูก หรือว่าทำอะไรไม่ดีกับใครเลย ทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ด้วย
คนบางคนเขาก็แค่ต้องการกดคนที่คิดว่าอยู่ต่ำกว่าเพื่อให้ตัวเองที่มีปมอยู่แล้วสบายใจก็แค่นั้นแหละเขาเป็นแม่บ้านที่ถูกพนักงานคนอื่นข่มมาตลอดคงคิดว่าตอนนี้จะข่มเธอที่ดูยอมคนอื่นได้เหมือนกัน
ผิดปกติยังไงอ่ะก็ราคาตามที่เขาเสนอนี่
ได้ หนูจะให้บริษัทเลือกของพี่ ของเงินสดได้ไหมล่ะ ไม่เอา voucher นะ ลงว่าค่าส่งเสริมการขายก็ได้ โอเค โอเค
ก็มีการปกปิดราคาเจ้าที่ถูกกว่า ฉันว่านิวเยียแอบฮั้วกับซับเจ้านี้นะคะ
จะให้ฉันเชื่อคำพูดของเธอเหรอ ฉันไม่ได้จ้างเธอให้มาเป็นออดิตนะ
ฉันรู้ค่ะ แต่คุณก็ใช้ฉันเกินหน้าที่อยู่แล้วนี่
ว่าไงนะ
บอสคะ ฉันกำลังรักษาผลประโยชน์ของบริษัทให้อยู่นะคะ
ถ้างานมันน้อยไปอ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้เลิกทำตัวเป็นนักสืบเถอะ ถ้ายังทำงานแบบเนี้ยจ้างมาเป็นแม่บ้านอ่ะยังคิดหนักเลย
นี่โกงกันทุกแผนกเลยเหรอเนี่ย วันนี้ฝนตกแน่เลยเนาะ
อืมท้องฟ้ามืดขนาดนี้
เมียไม่อยู่ไม่ใช่หรอ ไปฉลองกัน
เอาดิฉันคิดถึงน้องแอนนาว่ะไป
ไอซ์เขาเป็นเพื่อนกับบอสอะบอสเอาเพื่อนมาทำงานด้วย
อืม แบบนี้เองสินะ
มีอะไรหรือเปล่าปีใหม่
ไม่มีอะไรหรอก
ยังไม่กลับอีกเหรอปีใหม่
ยังอ่ะ ฉันยังมีงานค้างอยู่
มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
ไม่เป็นไรพลอยกลับก่อนเลย
อืมงั้นฉันกลับก่อนนะ
บริษัทนี้ยอดขายต่อปีเป็นร้อยล้านเลย แต่ได้กำไรน้อยเพราะว่าคนในบริษัทโกงสินะ เอาไงต่อดีเนี่ย
เอ้าปีใหม่ ยังไม่กลับอีกเหรอ
ยังค่ะ จะทำอะไรคะ
ฉันก็แค่มาดูอ่ะเห็นกลับดึกแล้วเธอล่ะมีอะไรจะรายงานฉันไหม
ตอนนี้ยังค่ะ ฉันขอตัวนะคะ
โอ๊ยแหกตาดูบ้างสิ จะรีบไปไหน ทำไม เคยใส่รองเท้าแพง แล้วมาใส่รองเท้าถูก มันเดินไม่ถนัดหรอ
ขอโทษค่ะ ก็นี่แหละค่ะ วันที่ฉันไม่มีอะไรเลย ก็ไม่มีใครที่จะให้เกียรติฉันสักคน ทั้งที่ฉันไม่เคยคิดไม่ดีกับใคร แค่เคยรวยและตกอับมา ก็มีแต่คนรอสมน้ำหน้าและสมเพช
คนนี้เขาอยากได้ทั้งแปลงครับ ส่วนคนนี้เสี่ยหมูเขาอยากได้แค่ครึ่งหนึ่งครับ ถ้าคุณปีใหม่แบ่งขายก็จะมีเก็บไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม ถ้าครึ่งหนึ่งฉันขอขายเป็นหกสิบล้านได้ไหม
เดี๋ยวผมจะลองคุยดูสรุปคุณปีใหม่ไม่ขายทั้งหมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แค่หกสิบล้าน ฉันก็คงใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมแล้วมั้ง พลอย ฉันถามอะไรหน่อยสิ
อืม
ปีที่แล้วพนักงานที่นี่ได้โบนัสเท่าไหร่หรอ
ปีที่ผ่านมาไม่ได้นะ บอสเขาบอกว่าขาดทุนอะ
เห็นยอดขายได้เป็นร้อยล้านเลยนี่ ทำไมบอกว่าขาดทุนล่ะ
ก็เขาบอกว่าต้นทุนหลายอย่างมันสูง แล้วก็มีพวกงบอะไรก็ไม่รู้อะฉันไม่ค่อยเข้าใจหรอก
อ๋อ
ฮะนี่เล่าเรื่องตลกให้ฉันฟังอยู่เหรอ
ฉันพูดจริงค่ะ มันไม่มีอะไรน่าขำเลยนะคะ
ไม่ขำตรงไหนอยู่ๆเธอก็มาบอกจะซื้อบริษัทของฉันเนี่ยนะ
บริษัทของคุณผลประกอบการเข้าขั้นดีมากเลยนะ แต่อีกไม่นานก็น่าจะเจ๊งแล้วแหละ ฉันว่าคุณเองก็น่าจะรู้ดีกว่าใคร
อย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลยเธอไม่ได้ทำงานอยู่ตรงนี้จะไปเข้าใจอะไรอ่ะเรื่องภายในอ่ะมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะนะ
ฉันอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันไม่มีความรู้นะ ถ้ายังฝืนไปต่อ ฉันว่าไม่เกินไตรมาสหน้า บริษัทของคุณเจ๊งแน่ เพราะฉะนั้นขายต่อให้ฉันเถอะ
อย่างเธอเนี่ยนะจะมาซื้อบริษัทของฉัน จะมาซื้อเมื่อไหร่ชาติหน้าเหรอ
จะซื้อชาตินี้ละค่ะ เท่าไหร่ว่ามา
ฉันรู้นะเมื่อก่อนอ่ะเธอเคยร่ำรวยแต่ตอนเนี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วนี่ไม่อย่างนั้นเธอจะมานั่งทำงานแบบนี้ทำไมถ้าไม่ใช่เพราะตกอับ
ฉันถามว่าเท่าไหร่
หกสิบไม่ใช่บาทนะ หกสิบล้าน นั่นไง ว่าแล้วเธอคงไม่มีปัญญาซื้อแล้วสิเธอเนี่ยตลกดีเนาะ
โทษที พอดีฉันต้องคิดอะไรนิดหน่อย ฮัลโหล เรื่องที่ดินน่ะ ฉันเปลี่ยนใจแล้วนะ ไม่แบ่งขายละ ขายทั้งแปลงไปเลย ร้อยล้าน
ฮะ ร้อยล้าน
พูดแล้วนะ
ครับ
มีอะไรอ่ะหมวยรู้ไหม
ฉันไม่รู้ค่ะ แต่เห็นคนเดินเข้าๆออกๆดูวุ่นวายเลยวันนี้
แกนี่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ก็หมอบงานเช็ดถูต่อไปเถอะ แหม แต่งตัวสวยจังเลยนะ เงินเดือนแค่หมื่นห้าซื้อเสื้อผ้ามาห้าหมื่นถามจริงเหอะ เอาอะไรกินเหรอ
อย่าไปว่าเขาเลย เขายังทำใจไม่ได้ อยู่ๆก็ตกมาจากวิมานซะงั้น
ตกจากวิมานคงไม่เจ็บเท่าไหร่ แต่ถ้าตกงานขึ้นมา ระวังจะเจ็บหนักนะ เผลอๆโดนคดีด้วย
เตรียมตัวเข้าห้องประชุมค่ะ
เธอด้วยหมวย
ต่อไปบริษัทนี้เป็นของคุณปีใหม่
ฮะ บอสพูดเล่นเหรอ ใหญ่นี่แน่นะ จะเป็นเจ้าของบริษัท
ใช่ ฉันซื้อบริษัทนี้ไปละ แล้วก็จะเปลี่ยนระบบวันนี้เลย ไอซ์ นิวเยีย ฉันขอเชิญพวกคุณออก
ฉันเห็นหลักฐานทั้งหมดแล้วนะเรื่องที่พวกแกโกงเงินบริษัทของฉัน
อันนี้คุณกิจจัดการเองเลยนะคะ เพราะว่าเขาโกงพวกคุณ ฉันไม่ยุ่ง
ถ้าฉันได้หลักฐานทั้งหมดจะส่งพวกแกเข้าคุกทั้งหมดเลย
อย่าเลยนะครับ
ฉันเปล่านะ ฉันไม่ได้ทำ
ผมฝากบริษัทของพ่อผมให้ไปต่อด้วยนะ
คุณกิตคะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ
ฉันปรับระบบองค์กรใหม่ทั้งหมดแล้ว ใครที่เป็นภัยและไม่สร้างประโยชน์ ฉันจะเอาออกให้หมด ยกเว้นคนดีๆแบบเธอพลอย และฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้เธอด้วย
ขอบคุณค่ะคุณปีใหม่
ส่วนฉัน ฉันขอลาออกค่ะ ฉันทำไม่ดีกับคุณไว้
ตอนแรกฉันก็ไม่อยากจะเก็บเธอไว้หรอกนะหมวย แต่พอฉันเห็นก็เลยเข้าใจว่าเธอต้องเจอกับอะไรมาบ้าง ถึงทำกับฉันแบบนี้ เอาเป็นว่าถ้าเธอปรับปรุงตัวใหม่ ฉันจะให้เธออยู่ที่นี่ต่อ
ขอบคุณนะคะ
ยอดขายได้มาเป็นพันล้าน กำไรอีกร้อยล้าน ฉันว่าจะแจกโบนัสพนักงานสักสี่เดือนอะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคุณปีใหม่จะบริหารงานได้เก่งขนาดนี้ ตอนแรกผมก็เป็นห่วงที่คุณปีใหม่เอาเงินไปซื้อบริษัทที่เข้าไปทำงานได้ไม่กี่เดือนกลัวจะเป็นการเอาเงินไปทำไร้ประโยชน์
ฉันศึกษาข้อมูลมาดีแล้ว เลยรู้ว่ามันจะคุ้มค่าแน่นอนที่ลงทุนไปแบบนั้น ยังไงฉันก็ขอบคุณเธอมากนะที่คอยเป็นธุระให้ตลอด
คุณปีใหม่คะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ฉันบอกแล้วไงไม่ต้องเรียกฉันว่าคุณ เราเป็นเพื่อนกันนะ
เห็นอยู่ต่อหน้าคนอื่นก็ต้องให้เกียรติเนาะ
อยู่กับฉันน่ะทำตัวตามสบายได้เลย
ขอบคุณนะที่ให้โอกาสฉันอะ
ขอบคุณเธอเหมือนกันนะ ที่ไม่เคยซ้ำเติมฉัน ในวันที่ฉันไม่มีใคร ก็มีแต่เธอเนี่ยแหละ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ แล้วก็คอยช่วยเหลือฉัน
เออ เห็นว่าจะให้โบนัสพนักงานสี่เดือนเลยเหรอ
ทำไมล่ะ น้อยไปหรอ
พนักงานก็ดีใจใหญ่เลยนะสิ ตั้งแต่อยู่มาไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ เต็มที่ก็แค่เดือนหนึ่ง
ก็ต้องขอบคุณทุกคนอะที่ทำงานกันอย่างเต็มที่ แล้วก็ทำให้ฉันกลับมามีวันนี้ได้อีกครั้ง
เป็นเพราะความสามารถของเธอนั่นแหละ ฉันขอชื่นชมจริงๆนะ